สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวกร จันทร์จีนครับ อายุ 11 ปีครับ มาจากจังหวัดชลบุรีครับ
อืม
มาจากชลบุรีเหรอลูก
ครับ
วันนี้มากับใครครับ
มากับพี่สาวครับ
พี่สาว คุณพ่อคุณแม่ล่ะลูก
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ้าว
อ้าว
ทำไมเราอยู่คนละจังหวัดกับคุณพ่อคุณแม่ล่ะลูก
ที่แรกผมอยู่กับพ่อครับ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลครับ
อืม
แล้ว พี่สาวเขาย้ายมาทำงานที่ชลบุรีครับ ก็เลยย้ายมา ต่อป.1 ที่ โรงเรียนชุมชนวัดเขาไม้แก้วที่ชลบุรีครับ
อ๋
ครับ
อ๋อ
อย้ายมาเรียนใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรลูก
เมื่อก่อนทำงานรับเหมาก่อสร้างครับ
แล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้พ่อป่วยครับ บ้านนี้เป็นบ้านของยายครับ หลักๆก็อยู่กัน3คนครับ มีพ่อมีแม่แล้วก็มียายครับ ที่แรกพ่อแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ ที่แรกพ่อแม่อยู่กรุงเทพครับ ทำงานรับเหมาก่อสร้างครับ อยู่ที่นั่นไม่สะดวกครับ ผมกับพี่ชายก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับพี่สาว ที่ทำงานอยู่ที่ชลบุรีครับ ที่พ่อกับแม่ย้ายมาอยู่ที่นครสวรรค์ เป็นเพราะว่าพ่อป่วยครับ ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกครับ
ตอนทำงานอยู่แม่ก็อยู่ห้องแล้วพ่อทำคนเดียวทีนี้พอประมาณบ่ายสอง ก็มีคนมาเรียกค่ะว่า พ่อปวดหัวจัด เจ้าของบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ เอาพ่อไปส่งโรงพยาบาล ก็เลยเข้าห้องฉุกเฉิน คุณหมอใหญ่ก็เลยบอกว่าต้องผ่าตัด 50-50 ค่ะ ค่ะ หลังออกจากโรงพยาบาลซีกซ้ายของพ่อก็ใช้ไม่ได้ แล้วก็ขับถ่ายก็ต้องใช้แพมเพิร์สค่ะ เพราะขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้จากตอนแรกจนมาถึงวันนี้อาการ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
จากตอนแรกเป็นยังไงอาการตอนแรก
ตอนแรกเขายังพูดไม่ได้ครับ แล้วก็ให้อาหารทางสายยางครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็เคี้ยวข้าวเองครับ กินข้าวได้ครับ แล้วก็นั่งได้
อ๋อ
อืม
แค่ว่าด้านซ้าย ที่ขยับไม่ได้อยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะเอาแล้วงี้คุณแม่ทำงานอะไรลูกตอนนี้
ครับ แม่ไม่ได้ทำแล้วครับ แม่อยู่ดูแลพ่อครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
นี่รายได้ก็หมดเลยสิ
ฮะ
ครับ
แล้วรายได้คุณพ่อคุณแม่ได้มาตอนนี้รายได้คุณพ่อแม่ได้มาจากทางไหนบ้างลูก
จากพี่สาวแล้วก็เบี้ย ชราคนชราแล้วก็เบี้ยพิการครับ
ครับ
อ๋อเรามีกันกี่คนลูกครอบครัวเรา
ครอบครัวมีอยู่
มีพี่น้องกี่คน
3ครับ
รวมเรา
ครับ
เป็น
เอ้ย4ครับ
อ้าวลืมใครเนี่ยเดี๋ยวพี่นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านนะเนี่ย
ครับ <laughs> 4 คนแล้วอยู่ด้วยกันหมดไหมฮะ
ไม่ครับพี่ชายเขาไปอยู่หอครับ
คนที่ หารายได้เลี้ยงน้อง คือใครลูก
พี่สาวครับทั้งสองคนเลยครับ
สองคนโตใช่ไหมคะ
อืม ครับ
หนูคือคนเล็กถูกไหมลูก
ครับ
หนูรู้ไหมลูกว่าค่าใช้จ่ายที่พี่สาวหนูต้องดูแลเนี่ยมีอะไรบ้างลูก
มีอยู่2บ้านครับ บ้านที่ชลบุรีก็มีค่าบ้านค่าไฟแล้วก็ อาหารการกินแล้วก็ส่งเสียผมเรียนครับแล้วก็พี่ชายอีก1 คนครับ
อืม
แล้วอีกบ้านหนึ่งล่ะลูก
ครับ
อีกบ้านหนึ่งก็ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าพ่อไปหาหมอครับ
อืมโหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วรู้ไม่รู้ว่ารายได้รวมๆกันประมาณเท่าไหร่สองคน
20,000 นิดๆมั้ง
ประมาณ 20,000 นิดๆเราเห็นพี่เรา เหนื่อยไหม
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
สงสารพี่ครับ
สงสารเขาใช่ไหม
ครับ
วันนี้มาซุปเปอร์เทน มังกรจะมาโชว์อะไรครับ
petanque ครับ
ครับ
เคยไปแข่งที่ไหนอะไรมั่งไหมลูก
เคยครับไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ รอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน20ปีครับ
แล้วได้มีตำแหน่งติดไม้ติดมือไหม
ได้ที่2ครับ
เออ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
เอาล่ะวันนี้มาเราจะได้เห็นฝีมือการโชว์เปตอง
เอ้ย โจทย์ยากนะครูเปตองเราอ่ะ
ต้องยากแน่ๆเพราะว่าที่นี่มีแต่ยากขึ้นและยากขึ้นนะเคยดูเปล่าเคยดูของเรามาก่อนไหม
ใช่
เคยครับ
ยากไหมลูก
ยาก
กลัวไหมวันนี้กลัวไหม
ไม่
อ่ะวันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้ทุนดูแลพ่อครับแบ่งเบาภาระพี่สาวครับ
อืม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไม่เชื่อว่าพร้อมยิ้มก่อน
เออ
ยิ้มเห็นฟันบนด้วย เห็นฟันล่างด้วย เอาอย่างนี้
เออ
<laughs> ยิ้มหุบเร็วจังเลย
โอ้โหมันยิ้มหุบเร็วแท้
เอาถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
มังกรสวัสดีลูก ท่านกรรมการครับ เวลาพูดคุยน้องอาจจะไม่ถนัด น้องจะถนัดเมื่อขึ้นมายืนบนพื้นที่ของเขาครับ มังกรลูก
ครับ
วันนี้เราจะมาดูกันว่าภารกิจยากแค่ไหนแล้วกรรมการคนไหนจะทำให้มังกรยิ้มได้มากกว่ากันดีไหมลูก เราเริ่มจับเวลาเลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับจำนวน
ค่ะ
เหรอ
ครั้งนะครับจำนวนครั้งนะครับ
ค่ะ
เออ
ใครทำให้มังกรยิ้มได้สะสมคะแนนกัน
ครับ
พร้อมนะลูก
ครับ ครับ
นี่ถือว่ายิ้มไหม
ถือว่ายิ้มฮะ
ยังนะ
เหมือน
ยังนะ
กึม
กล้ามเนื้อกระตุกนิดๆค่ะนิดนึง
นิดหนึ่งยังไม่ถือว่ายิ้มนะ มังกรพร้อมนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโจทย์แรกก่อนทีมงานพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
ครับ
ท่านคณะกรรมการครับพี่ซุปไม่กวนครูครับ พี่ซุปไม่กวนครู
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่าเพิ่งคิดว่าผมจะท้าอะไร
ค่ะ
ผม ขอส่งเทียบเชิญไปที่พี่โกะหรือพี่หอยใครคิดว่าตัวเองเจ๋ง ในเชิงเปตองผมขอคนเดียวเลย
โอ้โห อันนี้ขออนุญาตพี่อ๋อยน้องนะ
เชิญครับ
พี่โกะพร้อมนะ
นี่ตัวหมู่บ้านเลยนะเนี่ย
เชิญครับ
ตัวแทนหมู่บ้านของพวกเราค่ะ
ตัวแทนหมู่บ้านเลยเนี่ย
คือแม่
ไม่ต้องเล่นแล้วกันนะกลับมาเถอะ
ตัวให้น้องคุยหน่อยดิ
ให้เขาแอคหน่อย ให้เขาแอคหน่อย
พี่โก้ครับ มีลูกทั้งหมดอยู่6ลูก
ครับ
พี่โก้ลองดูซิว่าโยนกี่ครั้งจึงจะโดนลูกนี้ แบบโยนแบบแป้งเลยนะ
ต้องวัดน้ำหนักมันไม่ได้วัดน้ำหนักนาน
พี่โก้
ครับ
เรามี6ลูกอะพี่โก้กล่าวว่ากี่ลูกโดน
โอ้ถ้าไม่ได้จับมันนานอย่างต่ำก็ต้องมี4ขึ้นไปครับ
คิดว่า4ลูกน่าจะโดนนะ
ครับ
แล้วคิดว่าใช้เวลานานไหม
ไม่นานครับ
เดี๋ยวพี่ซุปขอจับเวลานะ
ได้ครับ
ดูว่าพี่โก้ใช้เวลานานแค่ไหนทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาขึ้นด้วยครับ พร้อมนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ แรงไปหน่อยครับ เบาไปนิดครับ ยังไม่โดนครับ ยังไม่โดนครับพี่โก้อีก2ลูกครับ พี่โก้อีกหน่อยครับ พี่โก้เก็บลูกได้นะเก็บลูกได้ เก็บลูกได้3ลูกครับพี่โก้ ต่อครับ
เออ
ไม่ธรรมดา เอ้าบางคนโยน20ลูกไม่โดนนะ
อืม
พี่โก้โยน7ครั้งใช้เวลาไป 29.60 วินาทีครับ
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เราจะท้าอะไรน้องครับ
ต้องเอาฐานสีดำน่ะ โยนเข้ามาแล้วให้ลูกเนี่ยอยู่บนฐานให้ได้ ทำได้เปล่าอ่ะ
พี่ครับเหมือนน้องไม่อยากคบกับพี่ครับ
ฮะ พี่ขอโทษ
เดี๋ยวผมให้ทีมงานตั้งโจทย์แล้วเรามาดูกัน
อ่ะได้ครับ
ทีมงานตั้งโจทย์ครับ มังกรประจำที่ลูก พี่โกะใช้เวลา 29.60 วินาทีพี่ซุปขอหารครึ่งนะ หารครึ่งก็ กลมๆอ่ะ15 วิ
5
มังกรลูก15 วิ เวลาที่จะมอบให้กับมังกรนะครับ ให้ตีเปตอง3ลูกนี้ โดยให้โอกาสโยน3ครั้งโดน3ลูก
คือพลาดไม่ได้สิ
ก็คือพลาดไม่ได
โอ้
้
พลาดไม่ได้ครับ แล้วต้องโยนเร็วด้วยครับโจทย์นี้ง่ายหรือยากลูก
ยากครับ
ยากไหมลูก14 วิไหม
เออเอาเพราะ15มันเยอะ
15ยากไปใช่ไหมลูก
ยากไปไหม
14 วิเอาไหมลูก
15ครับ
15 15ง่ายไหมลูก
ง่ายครับ
ง่าย
อ๋
โจทย์เราง่าย
อ
นี่คือการสะกดจิตอย่างนี้นี่เองเหรอคะ
คือพี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กไม่ให้กระบวนการไต่ตองของมังกรได้ทำงานเลยเหรอพี่
คือ ฮะ เขากลับไปบอกเพื่อนจะได้บอกว่าโจทย์รายการซุปเปอร์เทนง่ายหรือยากลูก
ง่ายครับ
ง่ายเห็นไหมเขาจำได้แล้ว
เออ
ครับคุณซุปไม่น่าผมว่าไม่น่าเป็นพิธีกรแล้วไปขายตรงดีกว่า
ตี
เป็นแบบวิธีการสะกดจิตคนซื้อของ
ดิวได้เลยจบการขายได้เลย
เราบังคับครูเข็นน้องนิดหน่อย
ครับ
มังกรลูกสู้นะ
ครับ
สู้นะลูกสู้นะ เวลา15 วินาทีตี3ลูกนี้นะครับ
ครับ
พร้อม ไปครับ ลูกแรก
สวยงาม
โอ้ยลูกไปบังกันครับลูกที่2ลูก โอ้ยอีกลูกเดียวครับลูกซ้ายลูก
โอ้โห อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว โอ้โห โอ้โห เหลือแหล่เลยเหลือแหล่เลย
คืออย่างนี้นะฮะความยากคือลูกเนี่ยมันกระจาย
ใช่
มันเปลี่ยนตำแหน่งนี่คือเรื่องแรก
แล้วมันถูกบล็อกอีกนะ
มันบังกันด้วยฮะเรื่องที่สองครับเราให้15ทำไป 13.20 วินาทีครับ โอ้โห เดี๋ยวเราท้าโจทย์ต่อไปเขาเลยครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับท่านคณะกรรมการครับ จริงๆมังกรไม่ใช่สายตีนะครับ เขาเป็นสายวางครับ
คือ
เป็นสายวางเข้าไปใกล้ๆแก่นใช่ครับ
เข้าไปวางใกล้ๆแก่น
ขอ ปรับสนามนิดหนึ่งครับ
ไอ้ยะ
โอ้เหมือนจริงเลยอ่ะ
สนามเปตองจริงต้องเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ครับเหมือนจริงเลยอ่ะ
ทางคณะกรรมการครับสนามจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วทีมงานครับขอแก่นครับ
คุณซุปฮะ
ครับผม
ก่อนที่จะทำภารกิจอะไรผมขอถามอะไรนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
สนามทำไมปูแค่นั้นครับ
คือ
งบหมดเหรอไงฮะ
ในความเป็นจริงเราปูเต็มก็ได้ฮะแต่ว่าเป้าหมายอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้มันไม่ได้ใช้ฮะ
อ๋อครับ อ๋อ
ตรงนี้ไม่ได้ใช้ก็ใช้แค่ตรงนี้
เราก็เคย
คิดมาแล้ว
ใช้แค่นี้ก็คือประหยัด
คือเราทำในพื้นที่ที่เกิดประโยชน์นะครับปูตรงนี้ไปก็ไม่ได้มีผลอะไร
ใช่ใช่ฮะ
เหมือนคำถามบางคำถามก็มีประโยชน์และบางคำถามก็ไม่มีประโยชน์
เออ
โอ้โหครูครับจับมือหน่อยฮะ
ใช่ไหมคะ
เออไม่ต้องพูด
พี่หอยชัดเจนนะครับ
ชัดเจนนะ
ไม่ที่ครูตอบชัดเจนไหมฮะ
โอ้โหชัดเลยครับผม
โอเคครับผม
ชัด
อะไร
ขอบคุณครับ
มากครับผมชัด
พี่ครับเนื่องจากพี่
ฮะ
มีคำถามที่กวนใจทีมงานครับผมขอเชิญพี่ตรงนี้ครับ
ครับ เฮ้ยบ้าแล้ว
เชิญพี่เลยครับพี่ต้องมาทำโจทย์นี้ครับ พี่หอยครับจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
มังกรเป็นสายวางครับ
ครับ
วางให้ใกล้ลูกแก่น
อือฮึ
ผมจะให้พี่ท้าทายโจทย์นี้กับน้อง
ครับ
ด้วยการเข้าวางครับ
ครับ
วางใกล้ลูกแก่น
อืม
อุปกรณ์ของพี่หลากหลายมากให้พี่เลือกเอาที่พี่ถนัดทีมงานมาครับ
เอามาสิ
พี่เลือกเอาตามใจชอบเลย
คุณจะท้าทายผมด้วยวิธีนี้เหรอฮะเนี่ย
ครับพี่ ผมให้ option พี่เยอะมากพี่จะใช้ลูกเปตองก็ได้
ครับ ดูพี่บอกเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไหนเดี๋ยวพี่จะวางให้ใกล้ที่สุด
มาแล้ว
แหมมาได้จังหวะทีเดียวเชียวโอ้โห
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว ฮะ
เมื่อกี้ไปเรียนมาใช่ไหม50 เป๊ะเนี่ย
เรียนช็อตเรียนช็อต
ไปเรียนมาใช่ไหม
ผมเรียนมาจาก
ไปเรียนมาจากคุณเงาะ
ฝั่ง น้องๆก็โกะเขาฮะ
อ๋อ
ผมเรียนวิชานี้มา
โอเค
ครับ
พี่ผมอธิบายก่อนพี่มีนี่ตุ๊กตา
มีอะไรบ้าง มีเปตอง ม้าลาย
ลูกกอล์ฟ
ครับ
แล้วก็ ลูกแก้ว
ลูกแก้วอ่ะ
นี่ ลูกเปตอง
อันนี้ง่าย
แล้วก็นี่
เหรียญ
พี่ใช้เหรียญก็ได้ หรือพี่จะใช้นี่
น้องเป็ด
น้องเป็ดก็ได้
พี่หอย
คุณทำ ฮะ
ถ้าแบบว่าจะเอากลั่นแกล้งน้องเลยนะ หนูแนะนำให้เอาม้าลายเพราะว่าม้าลายเนี่ย มันใหญ่มันสามารถใกล้แก่นได้มากกว่า
ผมว่ามันดูถูกฝีมือพี่ไปอะสิ
ทำไมอ่ะ
ฮะ พี่ขอถาดนี้ได้ไหม
อ๋อ
ถาดแล้วโยนไปได้ไหม
ได้ พี่ใช้ถาดได้
เอา
ฮะ
พี่ใช้ถาดได้
เอาเลยไอ้นี่พูดเล่นเอาจริงซะด้วย
โอ้โหไอ้นั่น
โอ้ย
ก็จะกล้าคิดเนาะ
เดี๋ยวนี้ปีใหม่เขาเปิดมาเขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอฮะเนี่ย
แต่พี
พูดไม่ได้เลยเหรอฮะเนี่ย
่หอย ฟังน้องเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับ
พี่เอาฝั่งคว่ำนะพอพี่ วางปั๊บพี่คว่ำถาด ไปที่แก่นปุ๊บไม่มีทางจบ
พี่โก
จบเลย
คิดว่าเขาคิดได้แล้วเขาทำได้ไหมล่ะ มันมีเรื่องนี้เลยนะ
หนูเชื่อมั่นในตัวพี่ชายหนู
โอเค
เงี้ย
เกมจบนั่นแหละ
โอเค
พี่กับน้องใครจะใกล้แก่นกว่ากัน
ผมเอาตรงนะ
ครับ
ปีนี้คุณเล่นแบบนี้พูดคำไหนคำนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่เราตรงไปตรงมา
โอ้ เอา
เป้าหมายพี่ทำยังไงครับ
ครอบแก่น
พี่จะครอบแก่นเลย
แล้วให้น้องอ่ะมองไม่เห็นแก่น
ถ้าครอบแก่นนี่มังกรจบเลยนะ
จบเลย
เพราะเราจะไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้กับเขาแล้ว พร้อมนะครับ
ทำให้ได้พี่
กล้อง super slow เตรียมนะครับ17ตัวที่เราเตรียมไว้นะครับ
โอ้
นี่คือภาพที่โลกจะต้องจารึกครับ
7 ตัว
ทำให้โลกจำพี่ทำให้โลกจำ
ก่อนที่ผมจะโยน เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงก่อน
จุดไหนพี่
จุดที่เราจะใช้ไอ้เนี่ย
ใครเป็นคนบอกว่าจะใช้
เขา
นั่นแหละมันมาเพราะจุดนี้แหละพี่
ได้ครับ
เตรียมตัวนะพี่
ครับ
พร้อม เชิญครับ เฮ้ย
เฮ้ยโอเคนะ
เดี๋ยวผมให้น้องผมวัดระยะที่อยู่ใกล้สุดทีมงานครับเชิญวัดครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะดูว่าจุดไหนของพี่เนี่ยใกล้สุดแล้วเขาจะเอาลูกเปตองไปวางกำหนดจุดว่าพี่โยนประมาณนี้
จ้า
นี่คือระยะพี่หอยเหรอครับ
ผมวางบังอ่ะยังไงเขาก็ต้องข้ามไป
โอ้พี่ถ้าระยะนี้ ผมว่าไม่ให้เกียรติน้องอะฮะ
ไม่ให้เกียรติน้องนะ
นี่เลยพี่
โอเคจบ
แล้วเรามีเขาทำไมคะเมื่อกี้
คือผมนึกว่าจะใกล้กว่านี้
อ๋อ
อันนี้ผมคุยกับครู
คุณให้ผมใช้ไอ้ถาดนั่นนะคุณก็ใจคุณทำด้วยอะไร
ใครเป็นคนบอกว่าจะใช้ถาด
ผมไง
ก็พี่ขอผมก็ให้พี่
ผมก็นึกว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงอ่ะโหเอ้ยคนประชด
นี่คือระยะพี่ น้องมีโอกาสครั้งเดียวพี่
ครั้งเดียวนะ
ต้องโยนเข้าไปใกล้แก่นมากกว่าพี่
ครับ
วิธีโยนมังกรจะทำไงลูกที่ตั้งใจ
drop ครับ
drop เป็นลักษณะยังไงครับ
โยนพุ่งขึ้น
โยนสูงแล้วลูกจะจิกลงจึก แล้วใกล้ลูกแก่น
ครับ
ประจำที่ลูก
ทีเดียวเองเหรอ
ทีเดียวพี่ทีเดียว
จะยากเขานะ
ทีเดียวพอพี่ระดับนี้แล้ว พร้อมนะลูก มังกรมีโอกาสครั้งเดียวนะครับ มังกรพร้อม ไปลูก
โอ้จบเลย
นี่ไง
โอ้จบเลยจบเลย
นี่ไง นี่ไง
เยี่ยมเลย
จบเลย
ยังไงก็ใกล้กว่า
โอ้โห
มังกรทำภารกิจสำเร็จครับ
เยี่ยมครับ
ขอบคุณพี่หอยมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มังกรทางนี้ลูก วางลูกเปตองก่อนได้นะ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับเด็กเปตองอีกหนึ่งคนบนเวทีซูเปอร์เทนนะครับได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถของน้องทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจที่มังกรเป็นน้องที่ดีเป็นลูกที่ดีให้รักษาสิ่งนี้ไว้นะลูก กีฬาที่เราเล่นเราชอบก็ฝึกฝนพัฒนาของเราต่อไปนะคะก็ขอให้ มังกร รักษาความดีรักษาความสามารถแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในครอบครัวของมังกรนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับคุณพ่อของน้องเนี่ยป่วยด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตกครับน้องมาของงบประมาณเพื่อไปดูแลคุณพ่อครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
มังกรลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตความสามารถและความกตัญญูของมังกรให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบแล้ว ท่านฝากกำลังใจมาถึงมังกรนะลูกนะ และขอมอบทุนให้มังกรไปดูแลคุณพ่อ 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
มังกรลูกขอให้มังกรมีความสุขกับทุกสิ่งที่มังกรรักนะลูกนะแล้วขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อแข็งแรงในเร็ววันนะครับอัจฉริยะพันจิ๋วเปตองของเรานะครับน้องมังกรครับ
ครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ